หมอศิริราชแจง เครื่องช่วยหายใจมีพอรับมือโควิด สิบเก้า แต่ชุด ppe กับห้อง icu ที่ยังขาด หัวหน้าสาขาวิชาอายุรศาสตร์โรคปอดศิริราช และนายกสมาคมอุรเวชวิทยา โพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก กรณีสถานการณ์ขาดแคลนอุปกรณ์ทางการแพทย์ ในช่วงที่ต้องรับมือการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า โดยระบุว่ามีเรื่องต้องรีบทำความเข้าใจกับสาธารณะ มีผู้หวังดีต้องการผลิตเครื่องช่วยหายใจ เพื่อให้โรงพยาบาลมีใช้เพียงพอในสถานการณ์วิกฤตโควิด สิบเก้า แต่ผมและเครือข่ายแพทย์ทั่วประเทศไทย ได้พยายามแจ้งในหลายส่วนหลายเวทีมาเสนอว่า ปัจจุบันประเทศไทยไม่ขาดแคลนเครื่องช่วยหายใจ สำหรับใช้กับผู้ป่วยวิกฤตจากโควิด สิบเก้า ที่ต้องเข้ารับการรักษาใน icu หรือแม้จะล้นออกมาอีกสองเท่าตัวก็ตาม ทั้งนี้เพราะเราได้มีการขยายขีดความสามารถด้านนี้มานับสิบปีแล้ว แต่ที่เรายังอาจมีปัญหาคือ สถานที่และบุคลากรที่มีความชำนาญในกรณีผู้ป่วยวิกฤตโควิด สิบเก้า เข้ามาจำนวนมากในเวลาอันสั้น ซึ่งสิ่งที่เราต้องการขณะนี้คือ หนึ่ง ชะลอการป่วยโดยรวมจากโควิด สิบเก้า ไม่ให้เพิ่มขึ้นมากและเพิ่มขึ้นเร็ว สอง icu ที่ปลอดภัยสูงสำหรับบุคลากร สาม อุปกรณ์ป้องกันตนเองส่วนบุคคลที่มีประสิทธิภาพ เพราะขณะฉุกละหุกจะเกิดจุดอ่อนกับพวกเราได้ง่าย การผลิตเครื่องช่วยหายใจมาใช้กับผู้ป่วยวิกฤต มีความจำเป็นในสถานการณ์ภัยพิบัติร้ายแรง แต่ไม่ใช่กับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ของประเทศไทย